Isuzu D-Max 4 ประตู 1.9S Blue Power ปี 2019 จัดทรงแต่งสวยพร้อมไมล์น้อยๆ สวยเดิมๆ แบบนี้ เดี๋ยวตามจอยไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันกับจอยเพชรคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะเจอกันกับจอยแบบนี้นะคะ จอยมีรถสวยๆ มารีวิวให้คุณลูกค้าชมอีกแล้ว วันนี้นะคะจอยเอาใจใครหลายคนที่ชอบรถกระบะนะคะ4ประตูแต่งซิ่งๆนะคะ บอกเลยคันนี้เด็ดสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะคะ วันนี้นะคะจอยเอามาให้คุณลูกค้าชมแบบจุกๆเลย
และสำหรับ Isuzu D-Max นะคะ 4 ประตู 1.9 S ปี 2019 ตัวนี้นะคะ เขามาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบหลอดไส้โคมธรรมดาค่ะ ตัวนี้นะคะจะไม่มีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ทางด้านข้างนะคะของเขา ตัวนี้เพชรคาใจดีค่ะ จัดทรงแต่งซิ่งให้นะคะ มาพร้อมกับแม็กเวล 6 ก้านนะคะ ขอบ 18 นิ้ว และก็ยางปี 2021 ทั้ง 4 เส้นเลย จัดทรงแต่งสวยให้แบบนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบทรงนี้ สไตล์นี้จอยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดค่ะ เขามาพร้อมกับนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ คือสีขาว แล้วก็มือจับสีดำนะคะ ทั้ง4ด้านนะคะ เป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ ใครที่ชอบสายนี้นะคะ จอยว่าคันนี้น่าจะถูกใจใครหลายคนเลยค่ะ ทางด้านหลังนะคะ ก็สวยไม่แพ้กันค่ะ ตัวนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะ ออกแบบมานะคะ ก็จะมีไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกนะคะ รูปทรงนะคะ รับกับตัวรถมากๆเลย มือจับสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ตรงฝากระโปรงท้ายนะคะ นอกจากจะดีไซน์สวยงามแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะจอยว่านะคะสามารถตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันของเราได้เลยใครที่อยากได้รถกระบะไว้ใช้งานนะ ทางด้านของห้องโดยสารก็เช่นเดียวกันค่ะตัวนี้นะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็เบาะทางด้านของห้องโดยสารนะคะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะสีทูโทนนะคะเป็นสีดำสลับกับสีเทานะคะสวยมากค่ะ ภายในพื้นที่ใช้สอยก็กว้างขวางนะคะแล้วก็แถมพรมไวนิลให้รอบคันด้วย มีไฟในเก๋ง1จุดนะคะ ทางด้านคนขับก็ปรับกระจกไฟฟ้าทั้ง4ด้านนะคะระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะเช่นเดียวกัน ภายในก็ตกแต่งออกมาเป็นโทนสีดำนะคะ คอนโซลหน้าสีดำเดิมๆเลยวิทยุคู่ตัวค่ะตัวนี้เป็นของ Isuzu แท้เลยนะคะ แอร์ก็จะเป็นแบบหมุนมือนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา6สปีดค่ะ มีช่องวางแก้วน้ำที่เก็บของที่พักแขนให้ครบเลยนะคะ ทางด้านของพวงมาลัยตัวนี้ก็จะมีแอร์แบ็กนะคะคู่หน้าให้ด้วยนะคะแล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะคะก็จะมีความเร็วมีวัดรอบให้ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 30,000 นะคะ 1,684 กิโลเท่านั้นถือว่าใช้งานน้อยมากนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะมีที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วิสัยทัศน์ในการมองเห็นก็เยี่ยมค่ะโครงหลังคายังสะอาดเอี่ยมอยู่เลยนะคะ ภายในกว้างขวางค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ 1.9 นะคะตัวนี้4สูบ16 วาล์วนะคะเครื่องเดิมๆค่ะประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกติค่ะฝากระโปรงหน้าก็เดิมๆเลยนะคะ รับประกันได้เลยคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมแถมประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ
และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ Isuzu D-Max 4 ประตูคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้นะคะ โดยฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ แล้วก็ส่งเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจและอยากจะทดลองขับนะคะ มาเจอกับเจ้า Isuzu คันนี้ได้นะคะ แล้วก็จอยได้ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา 3 นะคะ ตรงสี่แยกโรบินสันจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้จอยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปรีวิวรถสวยๆในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ